ตอนนี้เราอยู่กันในคลิป toxic คืออะไร แค่ไหนเรียก toxic ครับ ก่อนหน้านี้ระหว่างการเล่นเกม Home Sweet Home Survive Life หนึ่ง ผมถูกถามว่าการที่ฝ่ายผู้รอดชีวิตนั่งย่อรัวๆใส่ผี นับว่าเป็นการ toxic ด้วยหรือเปล่า ซึ่งในตอนนั้นผมตอบไว้ว่าโดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่าเป็น แต่ผมไม่ได้ลงรายละเอียดไว้ว่าทำไมผมถึงคิดแบบนั้น ซึ่งก็แน่นอนว่าหัวข้อนี้มักถูกยกขึ้นมาถกเถียงกันอยู่บ่อยๆ เพราะหลายคนมองว่าแค่การกดย่อไม่น่านับว่าเป็นการ toxic ได้ แต่ก่อนที่ผมจะอธิบายมุมมองของตัวเอง ผมอยากให้เพื่อนๆลองฟังเกี่ยวกับการ toxic ที่เพจหรือสื่ออื่นเคยพูดถึงเอาไว้ก่อนครับ เว็บจาปินได้อธิบายถึง Toxic People หรือคนเป็นพิษไว้ว่า คนกลุ่มนี้มักแสดงพฤติกรรมบางอย่างออกมาโดยไม่รู้ตัว เช่น ช่างเมาส์ ช่างคุย ชอบนินทา ชอบระบายอารมณ์ ชอบส่งเสียงดัง อารมณ์แปรปรวน หรือแสดงอาการหงุดหงิดโดยไม่รู้ตัว ไม่ชอบสนับสนุนใครยกเว้นตัวเอง มองโลกในแง่ร้าย คิดลบ ชอบโอ้อวด ขี้อิจฉา ไม่ให้เกียรติผู้อื่น มีอีโก้สูง และทำตัวยุ่งยากไปทุกเรื่องเป็นต้น ซึ่งคนที่มีพฤติกรรมแบบนี้ มักจะเป็นคนที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ที่ต่ำ คือไม่มีความสามารถในการควบคุมอารมณ์ของตนเอง แล้วแสดงพฤติกรรมต่างๆออกมา จนทำให้เสียบรรยากาศ และทำให้ผู้คนรอบข้างรู้สึกเบื่อหน่ายไปด้วย ในทางจิตวิทยาอธิบายพฤติกรรมของคนประเภทนี้ว่าเกิดจากการเลี้ยงดู สภาพแวดล้อมรอบตัว รวมถึงความเครียด และเคยได้รับบาดเจ็บอย่างลึกซึ้งจากเหตุการณ์ที่ส่งผลกระทบต่อจิตใจในช่วงชีวิตที่ผ่านมา จนสั่งสมเป็นความเจ็บปวด และแปรเปลี่ยนเป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีโดยไม่รู้ตัว และกลายเป็นนิสัยติดตัวไปโดยปริยาย แม้ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม คนเหล่านี้จะไม่สามารถจัดการกับความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นภายในจิตใจของตัวเองได้ ดังนั้นคนประเภทนี้จึงมักมีพฤติกรรมแบบ over identify คือพยายามทำให้ตัวเองมีตัวตนในสังคม โดยจะแสดงพฤติกรรมแบบเดิมๆซ้ำๆ เพื่อเรียกร้องให้ผู้คนเห็นความสำคัญของตนเอง หากเราใช้เวลากับคนประเภทนี้มากๆ หรืออยู่ใกล้ชิด และมีปฏิสัมพันธ์ด้วยบ่อยๆ เราอาจซึมซับมุมมองหรือพฤติกรรมลบๆบางอย่างมาโดยไม่รู้ตัว และจะส่งผลให้เรากลายเป็นพิษต่อคนรอบข้างไปด้วย ซึ่งมีงานวิจัยของ Friedrich Schiller University ในเยอรมันได้กล่าวไว้ว่า คนมีพฤติกรรมเป็นพิษจะทำให้คนรอบข้างเกิดความรู้สึกลบๆ และความรู้สึกลบๆนั้นจะทำให้เกิดความเครียด ซึ่งจะส่งผลกระทบโดยตรงกับสมองของเรา นั่นคือคำอธิบายรวมๆถึงคน toxic ที่อยู่ในสังคมทั่วไป แต่ในคลิปนี้เราจะมาเจาะจงเรื่องการ toxic ภายในเกม หรือ Toxic Player กัน ในบทความของ This is Game Thailand ได้พูดถึง ห้า สัญญาณที่บ่งบอกว่าเรากลายเป็นคน toxic ไว้ว่า หนึ่ง การใช้ไมค์พูดกับคนอื่นด้วยถ้อยคำรุนแรงทั้งที่รู้ตัวและไม่รู้ตัว ซึ่งนับว่าเป็นเรื่องปกติหากว่าเราไม่พอใจเวลาที่แพ้ แต่หากเกิดขึ้นบ่อยเกินไป หรือเมื่อชนะแล้วเรายังดูถูกคนอื่นด้วย นั่นคือการเป็น Toxic Player สอง โทษคนอื่นไม่โทษตัวเอง สาม ชอบ report ผู้เล่นที่ตัวเองไม่ชอบ ทั้งที่คนคนนั้นไม่ได้ทำอะไรผิด สี่ แกล้งหรือป่วนผู้อื่นโดยไม่สนใจเกม ซึ่งก็รวมไปถึงการเทเกมหรือการกดออกกลางเกมด้วย และ ห้า โกงระบบเกม ซึ่งเขากำชับเรื่องนี้ไว้ว่ามันเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจไม่ควรทำ เพราะมันจะทำให้เกมหมดความสนุก เป็นการทำลายเกมทั้งเกม จนทำให้ผู้เล่นคนอื่นไม่อยากเล่นเกมนี้ โดยมีคุณเป็นส่วนหนึ่งในการทำลายความสนุกนั้นด้วย อีกแหล่งข้อมูลหนึ่งที่อธิบายเรื่องการ toxic ในสังคมเกมไว้ได้ดีมากๆ คือของ True ไอ ดี ครับ บทความนี้เขียนไว้ว่า Toxic People คือกลุ่มคนที่มีพฤติกรรมหรือความคิดด้านลบ และมักสร้างแต่เรื่องราวที่ทำให้คนรอบข้างเดือดร้อน หรือรู้สึกไม่ดีตามไปด้วย ยกตัวอย่างง่ายๆ เช่น เล่นเกมแล้วเราพลาด หากมี Toxic People อยู่ในทีม เขาจะพิมพ์ประโยคทำนองว่า เราเล่นไม่เก่ง ไปฝึกมาใหม่ นายมันตัวถ่วง หรือร้ายที่สุดคือต่อว่าเราด้วยคำหยาบคาย สิ่งสำคัญคือ Toxic People เหล่านี้จะไม่แคร์ว่าสิ่งที่ตัวเองทำลงไปจะมีผลกระทบต่อคนอื่นหรือไม่ สิ่งที่เขาสนใจมีแค่ตัวเองเท่านั้น เปรียบดังตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาล ทุกคนต้องสนใจและยอมรับในตัวฉันเท่านั้น แน่นอนว่าเกมไหนที่มี Toxic People จำนวนมาก ย่อมส่งผลให้เราเล่นเกมนั้นไม่สนุก ถ้าเป็นผู้เล่นเก่าอาจจะยังพอทน เพราะเจอบ่อยจนชินแล้ว แต่ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ที่ฝึกหัดเล่นแล้วมาเจอ Toxic People เหล่านี้ ความประทับใจในการเล่นก็จะหายไป และนำไปสู่การเลิกเล่นด้วยเหตุผลที่ว่าสังคมในเกมนี้มันแย่เกินไป วิธีการรับมือจาก Toxic People ที่เคยได้ยินมา คืออยู่ให้ห่างบุคคลเหล่านี้ไว้จะดีที่สุด แต่วิธีนี้ใช้ไม่ได้กับเกมออนไลน์เหล่านี้ เพราะระบบเป็นผู้สุ่มจับคู่ให้กับเรา ทำให้การหลีกเลี่ยงบุคคลเหล่านี้ทำได้ยาก วิธีแก้วิธีหนึ่งที่เรามักใช้กันคือการหาเพื่อนมาเล่นกันให้ครบทีม อย่างนี้ก็ลดโอกาสเจอกลุ่มบุคคลเหล่านี้ในทีมเดียวกันได้ระดับหนึ่ง แต่ก็อาจจะเจอจากฝ่ายตรงข้ามก็ได้ เพราะช่องแชทของเกมมีการพิมพ์แบบร่วมอยู่ด้วย ดังนั้นการแก้ที่ดีที่สุดคือการปิดแชทไปเลยจะดีที่สุด Toxic People เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงลำบาก และทำให้การเล่นเกมของเราไม่สนุกเท่าที่ควรจะเป็น แต่มันเป็นสิ่งที่ช่วยไม่ได้ เพราะในเกมออนไลน์เราไม่เห็นหน้าตาและชื่อของเขา ดังนั้นจึงไม่แปลกที่ Toxic People เหล่านี้จะกล้าทำพฤติกรรมด้านลบใส่คนอื่น เราไม่รู้ว่าในโลกความเป็นจริงเป็นคนแบบไหน แต่ก็พอจะคาดเดาได้ว่าอาจเป็นคนที่มีความคิดแต่เรื่องลบจนต้องหาที่ระบายในเกมแค่นั้นเอง สิ่งที่เราพอทำได้ก็มีเพียงหลีกเลี่ยงเท่าที่ได้และพยายามเล่นกับเพื่อนจะดีที่สุด และบทความสุดท้ายที่ผมอยากอ้างอิงมาจาก Gaming Dose ที่พูดถึงปัจจัยภายในเกมที่ทำให้ผู้เล่นมีการ toxic กันมากขึ้น บทความนี้อธิบายไว้ว่าเกมที่มีการแข่งขันสูงจะมีการ toxic มากเป็นพิเศษทำให้ในเกมที่มีระบบ พี วี พี ไม่ว่าจะเป็นเกม MOBA อย่าง Dota LOL อาร์ โอ วี หรือเกม Compet อย่าง Valorant ซี เอส โก และอื่นๆ มีการ toxic มากกว่าเกมระบบ พี วี อี อย่างเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ที่เน้นการปั้นตัวละครของพวกเขาให้เก่งขึ้น ผู้เล่นเกม เอ็ม เอ็ม โอ จำนวนไม่น้อยจึงช่วยเหลือกันมากกว่าที่จะเสียเวลามาทำร้ายกันเอง นอกจากนี้ในโพสต์บนเพจแวดวง e-sport ยังเคยลงคำพูดของแอนนาดอลลอน ผู้อำนวยการผลิตเกม Valorant ของค่าย Riot ไว้ว่า พฤติกรรมแย่ๆในเกมเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริง แต่คุณต้องยอมรับให้ได้ว่าการเหยียด การบูลลี่ล้วนเป็นพฤติกรรมไม่ใช่สถานภาพ เราเรียนรู้ในการใช้เครื่องมือปิดเสียงเพื่อนร่วมทีมที่เหยียดเรา บางทีเราก็เรียนรู้ที่จะปิดเสียงตัวเองเพื่อให้สังคมสงบสุข แต่ผลลัพธ์ที่ได้ บางครั้งเราเสียเปรียบฝ่ายตรงข้ามไปโดยปริยาย การแก้ปัญหาเรื่องนี้เป็นอะไรที่ยากมาก เพราะเราไม่สามารถแก้ปัญหาสังคมได้ และสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นประเด็นที่ลึกซึ้งและละเอียดอ่อน แต่ที่บอกได้คือเราจริงจังกับเรื่องนี้มาก นั่นเป็นเหตุผลให้เราตั้งทีม Central Player Dynamics เพื่อวิจัยเรื่องราวเหล่านี้ โดยมีเป้าหมายในการสร้างความเท่าเทียมในการเล่น ไม่ใช่เพื่อลงโทษคนผิด ทุกเกมการแข่งขันล้วนเต็มไปด้วยความตึงเครียด เพราะต่างคนต่างต้องการคว้าชัยชนะ เราไม่สามารถลงโทษบางคนเพียงเพราะเขามี passion กับเกมมากเกินไป ถึงแม้ว่าความกระหายชัยชนะจะนำไปสู่การเหยียดและบูลลี่ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่โอเคก็ตาม เราจะเห็นว่าบทความต่างๆ มองผู้เล่น toxic ไปในทิศทางเดียวกัน ว่าพวกเขาคือกลุ่มคนที่ทำพฤติกรรมไม่ดีกับผู้เล่นอื่น จนทำให้ผู้เล่นอื่นรู้สึกไม่สนุกด้วย และทำลายบรรยากาศภายในเกม การ toxic จึงไม่ใช่แค่การทำร้ายผู้เล่นอื่นด้วยคำพูดเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการกระทำอื่นๆด้วยเช่นกัน คำถามสำคัญคือ แค่ไหนเราถึงจะเรียกว่าเป็น toxic อะไรคือเส้นแบ่งระหว่างการแซวกับการ toxic ซึ่งจะคล้ายๆกับปัญหาใหญ่ของสังคมในช่วงที่ผ่านมา นั่นคือเรื่องของการบูลลี่และ harassment เพราะหลายคนก็ยังไม่มั่นใจเหมือนกัน ว่าอะไรคือเส้นแบ่งระหว่างการแซวกับการบูลลี่ หรืออะไรคือเส้นแบ่งระหว่างการแซวกับการ harassment เหมือนกัน ซึ่งจริงๆ คนที่บูลลี่หรือ harassment คนอื่นก็คือ toxic people นั่นแหละครับ เราเลยจะบอกว่าปัญหาเรื่องการบูลลี่ การ harassment และการ toxic เป็นเรื่องเดียวกันก็คงไม่ผิด หากว่าเราถามความเห็นของคนที่ชอบแซวชอบบูลลี่ชอบ harassment หรือ toxic ใส่คนอื่นในเรื่องนี้ พวกเขาก็คงบอกว่าสิ่งที่พวกเขาทำเป็นแค่เรื่องเล็กๆแซวกันเล่นขำๆเท่านั้น แต่เรื่องนี้คนที่เราต้องถามคือคนที่โดนไม่ใช่คนที่ทำ ยกตัวอย่างเช่น หากเราเข้าไปยิงมุกจีบสาวผู้หญิงคนหนึ่ง ถ้าผู้หญิงคนนั้นสนิทกับเรา เธออาจไม่ได้มองว่าเราคุกคามอะไร แค่เพื่อนกันยิงมุกเสี่ยวใส่กันเล่นๆ แต่ถ้าเราทำแบบเดียวกันกับผู้หญิงแปลกหน้า เธออาจรู้สึกว่าเรากำลังคุกคามเธออยู่ก็ได้ เช่นเดียวกันหากเราแกล้งเพื่อนที่เราสนิทด้วย เพื่อนอาจมองว่าแค่แกล้งกันเล่นสนุกสนุก แต่หากเราทำแบบเดียวกันกับคนที่ไม่ได้สนิทไม่สนุกด้วย เขาก็อาจมองว่าสิ่งที่เราทำเป็นการบูลลี่ เช่นเดียวกันกับตอนที่เราเล่นเกม พฤติกรรมที่เราทำจะถูกมองว่าเป็น toxic หรือเปล่า ก็ขึ้นกับว่าเราทำกับใคร เราสนิทกับเขาแค่ไหน และเขาสนุกกับเราด้วยหรือเปล่า นั่นคือเหตุผลที่ผมบอกเอาไว้ว่าการนั่งย่อใส่ผู้เล่นอื่น ผมมองว่าเป็นการ toxic เพราะคนที่โดนมักเป็นคนแปลกหน้าที่มาจากการสุ่มห้อง และไม่รู้สึกสนุกกับเราด้วย แต่ถ้าเอาพฤติกรรมแบบเดียวกันนี้ไปทำกับเพื่อนที่สนิทกัน ก็คงมองว่าเป็นแค่เรื่องขำๆกันไป เมื่อพฤติกรรมแบบนี้เกิดขึ้นเยอะๆ โดยเฉพาะในเกมที่มีการแข่งขันสูงตึงเครียดอยู่แล้ว ซึ่งรวมไปถึงเกม Dead by Daylight หรือ Home Sweet Home Survive ที่ให้อิสระกับผู้เล่นในการกดนั่งย่อรัวๆ เพื่อยั่วยุฝ่ายตรงข้ามให้สนใจได้ ถ้าฝ่ายที่โดนไม่สนุกด้วย ไม่สำคัญว่าเขาจะเล่นเก่งหรือไม่เก่ง พวกเขาแค่รู้สึกว่าสังคมภายในเกมทำให้พวกเขาไม่อยากจะอยู่ด้วย เมื่อบรรยากาศภายในเกมเสีย ผู้เล่นกลุ่มนี้ก็จะเลิกเล่นเกมนั้นไป ซึ่งก็เป็นผลเสียต่อตัวเกมและตัวผู้พัฒนาด้วย อย่างที่ผมเคยบอกในช่วง Closed Beta ของเกม Home Sweet Home Survive ว่าผมอยากสนับสนุนเกมนี้ แต่ถ้าเกมนี้มีระบบแชทผมจะไม่เล่น เพราะการ toxic ต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน โชคดีที่ทางผู้พัฒนาก็เล็งเห็นจุดนี้ด้วยเหมือนกัน ทำให้เราสามารถปิดแชทของฝ่ายตรงข้ามในเกมนี้ได้ แต่มันก็เป็นไปไม่ได้เลยที่ผู้พัฒนาจะสามารถป้องกันเรื่องนี้ได้อย่างสมบูรณ์ เพราะต่อให้เอาระบบแชทออก เอาปุ่มย่อออก ผู้เล่น toxic ก็จะสรรหาวิธีทำตัว toxic เพื่อทำร้ายผู้เล่นอื่นด้วยความคิดที่ว่าแค่ขำๆแซวกันเล่นอยู่ดี เหมือนก่อนหน้านี้ที่แค่คำว่าหอมก็ยังเอามา harassment กันได้นั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นหากรักเกมไหนชอบเกมไหน ก่อนจะทำอะไรลงไปอย่าลืมถามตัวเองสักนิดหนึ่ง ว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำมันเป็นสิ่งที่ต้องทำไหม คนที่เราเล่นด้วยสนิทกับเราแค่ไหน แล้วเขาสนุกกับเราด้วยหรือเปล่า เหมือนการแข่งขันกีฬาที่เราสามารถทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างเต็มที่ แต่การจะไปตะโกนด่า ถ่มน้ำลายใส่ หรือทำพฤติกรรมอะไรที่อยู่นอกเหนือกติกาของเกม เพื่อรบกวนสมาธิ หรือยั่วยุก็คงไม่ถูกต้อง แม้ว่าในกฎกติกาจะไม่ได้บอกว่าผิดก็ตาม เพราะเกมควรเป็นสื่อที่ทุกคนสามารถเข้าไปเล่นเพื่อความสนุกได้ ไม่ใช่สื่อที่ผู้เล่นบางคนใช้ทำร้ายความรู้สึกกัน ระบายอารมณ์ใส่กัน อย่าลืมว่าคนที่ตัดสินว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมัน toxic หรือไม่ toxic คือคนที่ถูกกระทำไม่ใช่คนทำ เราต้องนึกถึงความรู้สึกของคนอื่น นึกถึงส่วนรวมให้มากกว่าที่เป็นอยู่ แล้วสังคมเกมก็จะน่าอยู่ขึ้นนะครับ สุดท้ายก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ จี จี คีย์สโตร์ ดอท คอม ผู้ให้บริการทั้งเกมและ Wallet มากมาย อย่าลืมแวะไปหนุนกันครับ ลิงก์ใน description ใต้คลิป แล้วไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ